งั้นผมแค่นี้ก็ได้อืมได้ละหนึ่งวง
เฮ้ย
บานา
ได้เฉย อ้าว เลือกจะเอาลิงไหนออก
โดนแล้วหนึ่งลุยลิงลิงลิงวิง
อ่าตาพิการเลย
วิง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 ว่าเอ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  you know like that แปด
เฮ้ย อีกอันเดียวว่ะ
บ้ายากมาก จะแก้เกมนี้ได้อย่างไร เอื้อจบเลยอ๋อนึกว่าจะเบลจะเข้าแผนน่ะ
ได้
เออ
เป็นผมผมวิ่งไปนี่เลย
มีดูแล้วแต่ว่าไม่คุ้ม
อ่าแล้วมันตัวตัวพิการปะวะ
โอ
สวัส้ดีครับ
ย แจกไปอีกหนึ่ง
ได้ครับดูได้เลย
เอาอันนี้ เข้าอันนี้
ได้แล้วได้มั่งละ
ได้แล้วโว้ย เอาเหรียญนี้ออก อืม